เปิดรูปคู่รูปแรกที่ก๊อต จิรายุไปขอถ่ายกับโบว์ เบญจวรรณก่อนจะจบรัก 10 ปีค่ะ ปิดตำนานรัก 10 ปี หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวลือถึงการเลิกราของดาราสาวโบว์ เบญจวรรณและดาราหนุ่มก๊อต จิรายุ ถึงขั้นลบรูปคู่ใน IG ออก ซึ่งหลายคนทราบกันดีอยู่แล้วค่ะว่า ทั้งคู่นั้นเป็นคู่รักที่หลายคนอิจฉา เพราะความน่ารักของทั้งคู่ทำเอาแฟนๆชอบเข้ามาแซวกันอยู่เสมอ โดยเฉพาะความคลั่งรักของหนุ่มก๊อต จิรายุนั่นเองค่ะ โดยโบว์ เบญจวรรณได้เปิดใจทางน้ำตาผ่านทางรายการแฉ ยืนยันถึงความสัมพันธ์ขณะนี้ที่จบลงแล้ว ซึ่งเธอได้เผยว่าเพิ่งมีการคุยกันถึงความสัมพันธ์ของทั้งสองคนก่อนที่จะเข้ารายการ โดยเธอเผยว่าไม่ได้หยุดรักและไม่ได้เลิก แต่รู้ว่าจุดที่พลิกผันความสัมพันธ์อยู่ตรงที่ไหน ตอนนี้ยังสับสนมึนๆ อึ้งๆอยู่ ซึ่งทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไปหลังจากจบทริปเที่ยวต่างประเทศ แต่ทางนี้ไม่ขอลงรายละเอียดและไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงต่อไปนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้ทางทีมงานจะพาย้อนกลับไปดูรูปแรกที่ทางด้านก๊อตเป็นฝ่ายไปขอถ่ายรูปกับโบว์ เบญจวรรณ ด้วยสาวโบได้โพสต์ผ่านทาง IG ว่ารูปคู่รูปแรกกับพี่ก๊อต สาวโบระบุข้อความต่อว่าที่นางมาขอถ่ายรูปด้วย